สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jennie.alive สามสิบเก้า อีกเช่นเคยนะคะ
นี้เจนจะมารีวิวรองพื้น Studio Fix Foundation ของ MAC กันนะคะ
จริงๆจะเพิ่งสอยตัวนี้มาใหม่นะคะตัวสีที่เจนใช้คือ เอ็น ซี หนึ่งหนึ่ง นะ จะพาทุกคนมารีวิวตัวเจ้าตัวนี้ไปพร้อมกันเนี่ยเพราะเจนมีถือโอกาสได้ไปซื้อรองพื้นใหม่พอดี คลิปเกิดขึ้นไวมาก เพราะว่าวันนี้เจนมีงานตั้งแต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสี่กว่านะคะ กดไลค์ปั๊มดีกว่าจะออก ที่เจนอยากมาทำอ่ะ เพราะว่า
หนึ่งเจ้ารองพื้นตัวนี้เพิ่งออกใหม่ มันจะมีรองพื้นที่แบบตัวดังๆของเขาอยู่ใช่ไหมของ MAC อะ แล้วก็เจนอยากได้รองพื้นใหม่พอดี ซื้อแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ทดลอง test ตัวเนี้ย ที่เคาน์เตอร์ แล้วปรากฏว่าชอบมาก เพราะว่าสีตรงผิวมาก
คือปัญหาผิวของเจนคือเป็นปัญหาผิวมัน T-zone หรือผิวผสมนั่นเอง ตอนแรกอะเจนก็จะซื้อตัว matte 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 เลย เพราะว่ามันมีความปกปิดสูง แต่ว่าส่วนตัวไม่อยากได้รองพื้นที่มีความปกปิดมากเกินไป อยากให้มีความเป็นผิวปัญหาผิวเจนมีแค่รอยสิวบริเวณข้างแก้มและส่วนอื่นก็ไม่ได้หนามาก ก็เลยไม่ต้องการ แล้วก็รู้สึกอยากได้อะไรที่เป็นผิวอะเพราะว่าสุดท้ายเราก็เอาแป้งอะกดหรือแป้งซับมันระหว่างวันเอง ให้เจนใช้ที่เคาน์เตอร์เจนรู้สึกว่าเจนชอบมาก ก็เลยอยากเอาวันนี้มารีวิวให้ทุกคนดูในการที่แต่งหน้าออกงานนะคะ วันนี้เจนจะไปทำงานประมาณครึ่งวันก็จะให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไง แล้วการเตรียมผิวของเจนอะมีแค่ น้ำตบ น้ำตบเจนใช้ของ ฮาดะแล้วก็กันแดดเลย เราจะไม่เตรียมผิวเยอะแยะ เพราะว่าเจนก็อยากได้ประสิทธิภาพของ รองพื้นจริงๆว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่เจนอะไป test อะ เจนก็แบบเหมือนกับเปลือยหน้าสดไป test ใช่ปะแล้วก็ test แค่ครึ่งหน้าทุกคน แล้วก็อยู่อย่างนั้นอะทั้งวัน แต่ว่าเจนก็ซื้อ แบบซื้อมาแล้วอยู่ทั้งวันเจนก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้ drop มาก แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยจะมาลองเลย เพราะเจนตั้งใจซื้อเพื่อจะแบบเอามาใช้งานอะไม่ได้แบบ ซื้อมาใช้ everyday คือซื้อมาเพื่อออกงานออกการเนาะ
ใช้คู่กับไอตัวนี้เลย คอนซีลเลอร์ของ MAC ที่เจนใช้แบรนด์ MAC เพราะว่าเจนเนี่ยแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าของเจนอะเขาใช้รองพื้น MAC ให้เจนตลอดเลย แล้วเขาแบบว่าเจนก็ถามว่ารองพื้นอะไรดี เขาก็แนะนำว่า MAC สิ MAC มัน มันกริบนะ อยู่นานอะไรอย่างเงี้ย
บอกเลยว่าเมื่อคืนเจมีเจมนอนไม่ค่อยหลับใต้ตาจะเขียวนิดนึง เขียวเขียวประมาณนึง ก็เลยคิดว่า น่าจะเน้น เยอะอยู่
เจนอยากทำคลิปนี้เพราะเจนก็อยากอยากพูดแบบเรียวเลยว่าการใช้งานครั้งแรก ของ MAC ของเจนอะคืออะไร ถามว่าปกปิดมากไหม ไม่ แต่ถ้าดูในกล้องมันมีความเนียนอยู่นี่ขนาดเป็นกล้อง iPhone นะ แล้วก็สำหรับเจนของจริงเจนรู้สึกว่ามีความเป็นผิวสูง นี่ก็เป็นลุคคร่าวๆของการแต่งหน้านะคะ บอกเลยว่าเจนเซตหน้าด้วยแป้งของตัว Hourglass นะคะ แล้วก็มีการปัดไฮไลท์ของเจียวนิดนึง ซึ่งจะทำให้หน้าเราดู glow ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เจนไม่ได้เซตแป้งชนิดอื่นเลยเพราะเจนอยากให้เห็นความความแบบเป็นผิวจริงๆนะ เจนชอบนะ เจนชอบชอบผิวเลยอะมันดู มันดูไม่หนักมากเกินไป แต่มันดูผิวสวย มันดูผิวสุขภาพดี เอาเป็นว่าวันนี้ทั้งวันหลังแต่งเสร็จจะเป็นยังไง เราชมกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงกันที่งานแล้วนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าเสร็จทำผมเสร็จแต่งตัวเสร็จจะไม่มีเวลาได้ถ่ายเลยต้องรีบออกมาก่อน ก็วันนี้ก็คือเป็นเมคอัพรวมๆนะ รอยสิวเจนอาจจะปิดไม่สนิทนะ แล้วก็เห็นได้เลยว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยมันคนละสีกับตัวรองพื้นและตัวผิวนิดนึงแต่เจนก็ไม่ซีเรียสเดี๋ยวโปะแป้งทับ จริงๆเจนไม่อยากจะโปะแป้งทับมากเพราะอยากให้เห็นประสิทธิภาพของรองพื้น ส่วนตัวก็พลีชีพให้กับงานอยู่เพราะว่างานมันก็ประมาณครึ่งวัน ขอพูดเกี่ยวกับตัวงานนิดนึงวันนี้เราจะมางานเปิดตัว Hilux Champ กันนะคะ ฮัลโหลเสร็จงานกันแล้วค่ะทุกคนวันนี้เจนก็เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะขอสารภาพว่าจริงๆเจนมีการเติมแป้ง เพราะว่า เจนรู้สึกว่าเจนอะทาน้อยเกินไปไม่ได้เป็นความผิดของพื้นหรอกเป็นความผิดของเจนเองทาน้อยเกินไป แต่ก่อนเจนเติมแป้งอะเจนไม่เติมเยอะเลยเจนน่าจะเติมประมาณแค่ตรงใต้ตากดๆเพราะว่าเจนทาคอนซีลเลอร์น้อย คือเมื่อคืนเจนก็นอนน้อยด้วยตาเลยเขียว แล้วก็คอนซีลเลอร์ทาน้อยเกินไปรองพื้นทาน้อยเกินไป แล้วก็ควรที่จะอัดแป้งมันสิ่งที่ถูกต้องแล้วสำหรับการที่ใต้ตาเขียวแต่ส่วนอื่นอะปล่อยธรรมชาติแล้ววันนี้เพื่อนเจนชมว่า วันนี้ทำไมแต่งหน้าสวย ซึ่งก็แบบฉันก็แต่งแบบนี้ประจำนะจ๊ะ น่าจะเพราะว่าเออเปลี่ยนรองพื้นแล้วผิวมันมันอาจจะดูดีขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ก็ผิวเป็นคราบบ้างอะไรบ้างนี่เขาบอกเลยนะว่าเจนอะ นอนน้อยใช่ไหมแล้วทาบำรุงแค่น้ำตบบางๆแล้วก็กันแดดเจนยอมรับว่าเออ สมกับที่เขาขายดีในตอนนี้ตอนแรกอะเจนจะซื้อตัว matte ของเขาแต่ว่าได้ยินมาว่ามัน drop แล้วก็ตึบเกินเราอยากได้งานผิวด้วยส่วนแน่นนะเราให้อัดแป้งเพิ่มด้วยเจนรู้สึกว่าซื้อมาตอบโจทย์ตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการเพราะตอนอย่างอย่างที่บอกต้นคลิปว่าตอนเจน test อะเจนเปลือยหน้าสดไปทารองพื้นครึ่งหนึ่งแล้วเดินเลยปรากฏว่าผิวข้างนึงของเจนมันสวยแบบสวยธรรมชาติอะเจนเลยตัดสินใจซื้อมาแล้วก็เอามาทดลองให้เพื่อนๆเห็นอ่ะแล้วเจนบอกก่อนว่าวันนี้งานของเจนอะคือเจนอะยืนยิ้มประมาณชั่วโมงหนึ่งถ่ายรูปไปยิ้มไปถ่ายรูปไปยิ้มไป ก็จะเห็นว่ามันจะมีร่องนิดนึงแต่ว่าตกร่องไม่เยอะถ้าหันไปเทียบกับเพื่อนเจนรู้สึกเพื่อนเจนตกร่องไปหนักมาก
คือเจนยิ้มแบบยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเป็นแบบยิ้มเป็นชั่วโมงอ่ะทุกคนยิ้มอยู่อย่างนั้นแหละยืนถ่ายรูป
ถ้าตกร่องน้อยมากถือว่าโอเคเลยเพราะปกติเวลาแต่งหน้าเยอะๆไม่กล้าที่จะยิ้มนี่คือเจนก็ไม่แต่งแบบหนามากเจนไม่เคยรีวิวรองพื้นมาก่อนเจนรู้สึกว่าถ้าเป็นส่วนตัวเต็มสิบเจนให้สัก
เก้าละกัน ถามว่าหักอะไร อาจจะเพราะว่าเจนอยากให้มัน full coverage กว่านี้มั้ง อยากให้มันแน่นกว่านี้ เพราะมันบาง ถ้าคนชอบแบบทาผิวบางๆอ่ะคือโอเคเลย น้องไม่ได้ปกปิดสูง ก็วันนี้ตอนเจนอยู่ในรถเนี่ยเจนก็มีการได้ดูหน้าตัวเองคือมันสวยมาก ผิวสวยมาก ส่วนตัวคือชอบ คงใช้อีกหลายงาน สมกับราคาของน้องนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ